สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการขยายพันธุ์กันอีกแล้วนะครับสำหรับคนบ้า คนบ้าชอบปลูกอย่างพวกเราเนาะ <laughs> วันนี้เพื่อนๆถามมาว่าอยากเห็นวิธีการขยายพันธุ์ผักแพรวใช่ไหม อยากเห็นวิธีการขยายพันธุ์ผักแพรวปลูกผักแพรวอย่างไร ให้ได้กินในพื้นที่เล็กเนาะ ผักแพรวบอกก่อนว่าผักแพรวเป็นผักที่มีรากเยอะมหาศาลมโหฬารมากๆนะครับ อย่าให้เขาได้แตกรากขึ้นมานะ แตกรากขึ้นมาแล้วเอาไม่อยู่นะรากยาวใหญ่เยอะมากๆนะครับ นี่ มาอันดับแรกเรามาเตรียมอุปกรณ์ภาชนะก่อนนะครับ ในการทำเนาะเราจะใช้ขวดน้ำ แบบนี้นะ ทางที่ดีใช้ขวดน้ำตัวนี้นะครับจะดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าขวดน้ำ ประเภทนี้จะมีความเว้าโค้ง ของตัวนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน นำขวดน้ำนะครับขนาดใหญ่หนึ่งขวด ทำการตัด ตัดไปเลย ตัดคอขวดแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น คอขวดแบบนี้ ส่วนบนเราจะนำมาคว่ำลงไปอย่างนี้ เห็นไหม ง่ายๆเลยเนาะ ต่อไปเราจะทำการเติมน้ำใสนะ เติมน้ำใสเข้าไป ให้เสมอกับ คอขวดนะครับ คอขวดก็คือคอตัวนี้นะ อย่าให้มันท่วมนะ เห็นไหมง่ายๆนะครับต่อไปเราจะนำกิ่งพันธุ์ผักแพรว นู่น ผักแพรวที่ผมจะตัดให้ดู ผักแพรวช่วงนี้มันเก๋แล้วนะ เราจะนำมาขยายพันธุ์ต่อ วิธีการขยายพันธุ์ง่ายนะครับไม่ต้องห่วง มา กิ่งพันธุ์ของเรา มามาดูกัน เราก็ได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์ในการเสียบนะ ตัดให้ดูก่อน เลือกกิ่งพันธุ์แบบนี้นะ เพราะว่าเราจะต้องนำไปเสียบอยู่ในฝานี้ ใช่ไหม มาเดี๋ยวดูดูไปยาวๆจะได้เห็น เนาะ ไหนไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งไปเลย แบบนี้ มันมีมันมียอดเห็นไหมมันมียอดขึ้นตรงนี้เราตัดนี้ทิ้งเลย ชึบนี่ เรากะจะหวังผลกับใบตัวนี้ให้มันขึ้นมาด้วย ชุดนี้ล่ะ ทิ้งเลย นี่ก็ได้กิ่งแล้วกิ่ง มาประมาณนี้แล้วกัน กับวิธีการเตรียมยอดพันธุ์นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย นี่เห็นไหม จับมารวมกลุ่มกัน เราจะนำไปเสียบไว้ในฝาขวดนะ เฮ้ยไม่ไม่ฝาขวดเลยคอขวด แบบนี้นะครับ จับมาจุ่มกันนี้เลย ใช่ไหมภาษาไทยเขาเรียกว่าจุ่มไหม แหย่เข้าอย่างนี้ แหย่ทุกส่วนให้มันโผล่ ออกมาอย่างนี้นะ แล้วเราจะนำส่วนนี้นะครับมาจุ่มน้ำไว้ จุ่ม อย่างนี้เลย แล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักสามวันสี่วันนะครับ มันจะเริ่มมีการติดรากขึ้นมา หลังจากที่มีการติดรากขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นี่ ผักแพรว ต่อไปผมจะสอนวิธีการปลูกนะครับผักแพรวผมบอกเสมอว่าเป็นพืชที่มีรากขนาดใหญ่ยาวเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นในการปลูกนะครับควรให้ปริมาณพื้นที่ในการ แตกรากของเขานะครับให้เยอะนิดนึงไม่ควรปลูกในภาชนะขนาดเล็กไม่เหมือนกะเพรานะ กะเพราปลูกกระถางเล็กแบบนี้ก็ได้นะ แต่ผักแพรวไม่ได้นะครับไปไปดูวิธีการปลูกกันสำหรับวิธีการเตรียมดินนะครับ ผมใช้แกลบ หนึ่งกรัมแบบนี้ ใช้ขี้วัว สักหนึ่งกรัม แบบนี้นะครับ ใส่ไปเลย ต่อไปดินก็เป็นประเภทนี้แหละ ดินก็ให้เหมาะสมกับกับกระถางนะ ส่วนแกลบกับ ขี้วัวเมื่อกี้ก็เหมาะสมกับกระถางละ อ่ะ ภาชนะของเราเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ผสม เน้นนะครับ ให้ดินมันมีความร่วนนิดนึง แล้วผักแพรวจะโตไวมาก อืมเสร็จแล้ว ง่ายไหม บางคนบอกว่าทำไมง่ายจังเลย เอา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ทุกทีผมจะใส่เป็นขวดน้ำอยู่ข้างในนะแต่ว่าผมว่ามัน มันเปลืองพื้นที่ เปลืองพื้นที่สำหรับรากนะ มันดีอยู่แต่ว่ามันเปลืองพื้นที่นะครับ มาเรามาปลูกกัน ตอนนี้เราได้ดินปลูกมาเรียบร้อยนะ ต่อไปนี่เป็นผักแพรวพันธุ์ของเรานะครับ อันดับแรกเราต้องทำการขุดหลุมก่อน ดินของเรามันงามอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ แหวกให้เป็นหลุมนี้เลย นำยอดผักแพรวของเรามา นี่เห็นไหม งามไหม ดู <laughs> ขยายพันธุ์มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ในการปลูกผักนะ ใส่ไป กดไป เนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมรดน้ำไปมันจะยุบลงไปเยอะมากเลยนะดิน รดลงไปแล้วกดไปเรื่อย กดไปเรื่อย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่าอยากเห็นวิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์ผักแพรวนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ แต่อันดับแรกเราต้องขยายพันธุ์ให้น้องมีรากก่อน นะครับพอมีรากเสร็จปลูกยังไงก็ขึ้น ปลูกยังไงก็งาม นี่เสร็จแล้ว วิธีการขยายพันธุ์ปลูกผักแพรวนะครับ รอต่อไปอีก สามสี่ วัน ชุดนี้ก็จะเริ่มมีการติดรากขึ้นมา และผมก็จะต้องมาทำคลิปให้ดูอีก <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกเยอะมากนะครับในการ ที่จะมารอ present ให้เพื่อนดูกันเนาะรวมถึงวิธีการปลูกผัก ทำเกษตรใน หลากหลายรูปแบบมากเลย ผมพยายามจะทำเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะ ผักแพรวก็เป็นผักแพรวไปผักเคียวก็เป็นผักเคียวไปผักชีก็เป็นผักชีไปพริกก็เป็นพริกไปมะเขือผักชีนะครับ แต่ละตัว เพราะว่าเวลาเพื่อนๆ search หามันจะได้มันจะได้หาง่ายเนาะ ยังมีวิธีการในการที่จะ ชำมะนาวด้วยใบนะ มีนะ ชำมะนาว ชำมะนาวด้วยใบก็มีนะครับ รวมถึงวิธีการทำดิน ดินไม่งามใช่ไหม ดินไม่งามทำอย่างไรดี ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ทำตามสูตรที่ผมแนะนำไปนะครับ มันมันได้ผลดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่มีผลเสียนะครับมีแต่ขี้เกียจและไม่ทำ <laughs> อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่วันในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะตามกันไว้นะครับตามกันไว้สาระประโยชน์ความรู้ในเรื่องของการเกษตรนะครับ สงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับบางเรื่องผมไม่รู้เพื่อนๆในกลุ่มของเราจะรู้เนาะ เพื่อนๆในกลุ่มของเรามีทั้งชาวสวน ชาวไร่ ที่เป็นระดับ ระดับแบบเทพๆอ่ะ เยอะมากนะครับ ที่จะมาตอบกันเนาะ อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ